สวัสดีครับวันนี้พบกับผม Gamer อีสานนะครับ วันนี้ก็มีแอปหาเงินฟรีมาแนะนำนะครับ แอปนี้ก็เป็นแอปย่อยของธนาคารนะครับ สามารถถอนเงินโอนเงินได้ปกตินะครับ ก็เป็นแอปตัวย่อยที่แยกออกมานะครับ แอปนี้ก็มีกิจกรรมเชิญเพื่อนนะครับ เก้า คนนะครับ ต่อ หนึ่ง บัญชีนะครับ แอปนี้ก็เป็นรายเดือนนะครับ เดือนนี้ก็วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ถึงวันที่ สามสิบ นะครับ เชิญหนึ่งคนก็ได้รับ ห้าสิบ บาทนะครับ สองคนก็ได้รับ ห้าสิบ บาท คนที่สามก็ได้รับอีก หนึ่งร้อย บาทนะครับ แอปนี้ก็รอถึงวันที่ สามสิบ นะครับ หรือ สิบสี่ วันนะครับ เงินถึงจะเข้าถึงจะถอนออกได้นะครับ เจอหนึ่งคนต้องรอหมดแคมเปญนะครับ หมดเดือนนะครับสำหรับคนที่เชิญเพื่อนไม่ได้ แต่ฝากเงินเข้ามาใช้แอปตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อย บาทก็จะได้รับ ห้าสิบ บาทเหมือนกันนะครับ แต่ต้องรอนะครับ สิบสี่ วัน หรือหมดเวลาของเดือนนี้นะครับ เพื่อนๆถึงจะได้รับเพิ่ม ห้าสิบ บาท ถ้าไม่ฝากก็จะไม่ได้รับนะครับสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ที่กดลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับ ฝากใส่รหัสแนะนำด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ รหัสเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับ ฝากด้วยนะครับ